ตื่นมาเช้านี้ให้เธอรับรู้ว่า มีใครบางคนเฝ้าภาวนาให้เธอเสมอ ให้เธอปลอดภัยไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนบนโลก ให้พบเจอผู้คนที่รักและถนอมหัวใจเธอ ให้มีสุขภาพแข็งแรงมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีคุณภาพ เดินทางปลอดภัยบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เจอบ้านที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเธอ รักตัวเองได้มากกว่าเมื่อวาน ขอให้ห้องนอนของเธอสะอาดและมีกลิ่นหอมน่านอน ให้เธอหลับสนิทตลอดทั้งคืน ให้นางฟ้าตัวน้อยอวยพรเธออยู่เสมอในยามที่เธอหลับ เธอไม่ลืมที่จะชมตัวเองในทุกวัน มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผ่านเข้ามา หัวใจของเธอเข้มแข็ง เธอภูมิใจตัวเอง